ครูเพ็ญศรีจากครูซิทคอมสู่ธุรกิจลูกอม ทุกคนต่างรู้จักครูเพ็ญศรีคาแรคเตอร์สุดฮาที่ถือกำเนิดจากตัวละครหนึ่งในตลก 6 ฉากที่เริ่มออกอากาศตั้งแต่ปี 2560 กันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ความนิยมของครูเพ็ญศรีในปี 2562 Workpoint ได้ต่อยอดคาแรคเตอร์นี้สู่ซิทคอมสั้นๆ 6 ฉากครับจารย์ สร้างรายได้จากการโฆษณาที่เพิ่มมากขึ้นด้วย และในปี 2564 ได้นำคาแรคเตอร์ครูเพ็ญศรีสู่ธุรกิจลูกอมค่ะ ด้วยการจับมือกับบริษัทเซเป้จำกัดมหาชนนำครูเพ็ญศรีมาทำเป็นลูกอมป้อนสู่ตลาดครั้งแรก พร้อมกับต่อยอดคาแรคเตอร์ครูเพ็ญศรีให้มีชีวิต มิติและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ด้วยการสร้างตัวตนครูเพ็ญศรีในโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook Engagement กับผู้บริโภค สื่อสารในคอนเทนต์และมุกต่างๆ เช่น มุกคุยผ่านแชทไลน์ระหว่างครูเพ็ญศรีลูกศิษย์และครูอื่นๆด้วยค่ะ ส่วนยอดขายของลูกอมครูเพ็ญศรีนั้นหลังทำการตลาดได้มากกว่า 1 ปี โดยเฉพาะในเดือนกันยายน 2565 ยอดขายอยู่ที่ 5,020,000 บาท และกำไร 560,000 บาทค่ะ อ้างอิงจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ส่วนในปี 2566 นั้น วบยังไม่มีการแจ้งรายได้มา แต่ผู้บริหารเคยวางเป้าหมายไว้อยู่ที่ 200 ล้านบาทเลยค่ะ